ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
อ้าวลัคนาราศีมังกรมีดาวเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนแล้วในเดือนกุมภาพันธ์นั้นดาวตั้งหลายดวงไปทับลัคนาราศีมังกรนะดาวถึง4ดวงทับลัคนาราศีมังกรอังคารพุธศุกร์เสาร์ไปทับลัคนาราศีมังกรชาวลัคนาราศีมังกรนั้นนะครับยังมีดาวพฤหัสกับดาวอาทิตย์ ซึ่งจะไปลอยอยู่ในเรือนการเงินนะครับฉะนั้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเดือนที่ชาวลัคนาราศีมังกรก็จะได้รับความสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองดีนะครับรู้สึกว่าคุณจะคอนโทรลเรื่องรายรับรายจ่ายได้ดีกว่าช่วงที่ผ่านมารู้สึกว่าคุณจะนะครับมีอะไรที่ทำให้คุณนั้นได้เงินพิเศษเข้ามาในช่วงเดือนกุมภาพันธ์อาจจะเป็นเงินที่คุณทำงานไว้ก่อนหน้านี้แต่มันมาผลิดอกออกผลในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นไปได้ดาวการงานทับลัคนานะครับอยู่กับดาวคู่ธาตุและดาวคู่มิตรถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการงานทีเดียวแต่อย่างไรก็ตามผมจะบอกกับชาวลัคนาราศีมังกรไว้ว่าดาวการเงินของคุณนั้นพบการเงินของคุณมีดาวคู่มิตรไปอยู่การเงินการทองของคุณจะขยับดีขึ้นนะครับแล้วก็พยายามบริหารเงินให้ดีนะครับดูเหมือนกับว่าช่วงมกราคมคุณบริหารเงินได้ไม่ดีเท่าที่ควรแต่กุมภาพันธ์การบริหารเรื่องเงินเรื่องทองน่าจะดีกว่าช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ในเรื่องของงานจะมีงานพิเศษเข้ามาให้ชาวมังกรได้ขยับได้ทำซึ่งก็นำมาซึ่งรายได้ของชาวลัคนาราศีมังกรเป็นเดือนที่คุณจะต้องทุ่มเทเป็นเดือนที่คุณจะต้องทำอะไรหลายๆอย่างในช่วงเดือนนี้เช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของความรักนั้นแบ่งออกเป็น2ส่วนครับช่วงครึ่งเดือนแรกความรักความสัมพันธ์ไม่ค่อยดีนักคุณจะมารู้สึกปลอดโปร่งขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังและช่วงครึ่งเดือนแรกนั้นคนที่มีแฟนอยู่มีโอกาสจะคุยกันไม่รู้เรื่องหรือมีความรู้สึกเบื่อเอือมระอามีความขัดแย้งมีปัญหาจุกจิกบางอย่างหรือหลายอย่างที่คุณมีความรู้สึกว่าต้องการจะปลดปล่อยความยุ่งยากใจตรงนี้ออกไปจากหัวจิตหัวใจนะครับ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังนั้นดวงการงานของคุณมีความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็มี ดวงความรักของคุณมีความสำเร็จได้ดียิ่งขึ้นคนโสดน่าจะมีคนมาชอบพอมาถูกใจหรือพยายามมามีไมตรีที่ดีกับคุณแล้วมักจะเป็นคนที่ดีเป็นคนที่มีโปรไฟล์ที่น่าคบหาด้วยในช่วงครึ่งเดือนหลังอย่างไรก็ดีครับชาวลัคนาราศีมังกรต้องถือว่าดาวที่ทับลัคนาราศีหลายๆดวงตรงนี้มันส่งผลกับดวงของคุณอย่างมากทีเดียวอย่างน้อยที่สุดเนี่ยมันก็ไปเสริมพลังให้ชาวลัคนาราศีมังกรมีพลังที่อยากจะทำนู่นทำนี่ให้มันสำเร็จให้มันลุล่วงอย่างที่ใจของตัวเองนั้นต้องการ คนลัคนาราศีมังกรนั้นเป็นคนที่มีความที่มีน้ำอดน้ำทนสูงครับแล้วก็ดาวที่ขยับตรงนี้ผมว่าช่วงเดือนกุมภาพันธ์เป็นช่วงเดือนแห่งการเริ่มต้นที่ดีในการหาลู่ทางหรือโอกาสที่จะ make money หรือทำอะไรต่างๆที่ดีให้กับตัวของคุณเองนะครับผมเชื่อมั่นอย่างนั้นแล้วก็ต้องแยกแยะระหว่างเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวนะครับงานถ้าดีอยู่แล้วทำไปอย่าเอาเรื่องส่วนตัวมาเป็นภาระทางใจทำให้การทุ่มเทของเรื่องของการงานมันลดลงนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องดูให้รอบคอบแต่อย่างไรก็ตามผมถือว่าสัปดาห์หน้าเป็นสัปดาห์ที่ดีวันที่1ถึง10การงานเยอะภาระหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบเยอะแล้วก็จุกจิกเรื่องความรักด้วยถึงบอกว่าต้องพยายามแยกแยะ2เรื่องนี้ให้ออกจากกันอย่าเอามันมารวมๆนัวๆกันอยู่นะครับ พอช่วงกลางๆเดือนจากวันที่11ถึง15ช่วงนั้นแหละจะจุกจิกเรื่องความรักทีเดียวพอ16ถึง20 20ถึง28ขยับดีขึ้นในหลายๆเรื่องย้ำว่าอะไรที่ทำให้เราเองจุกจิกใจเป็นภาระทางใจถ้า ไม่เอามันมาใส่ใจได้ปลดออกไปได้ถือว่าดีที่สุดและจะเป็นเดือนที่คุณจะเห็นได้ชัดเลยว่าเมื่อคุณทุ่มเทในเรื่องของการงานแล้วอินคัมมันดีจริงๆนะครับ
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี